สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเซลเอ็มนะครับเซลเอ็มจาก ISUZU นครหลวงพระราม2นะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นโฉม 2023 นะครับ เป็นตัว4ประตูยกสูงตัว Z นะครับแต่เดี๋ยวพาไปชมกันก่อนนะ นี่ครับ ไฟหน้า LED นะครับ ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับกระจังหน้าแบบโครเมียมสลับเทาดำเนาะ ประมาณนี้เลย อันนี้คือรถรอส่งมอบลูกค้านะครับ ลูกค้าก็จะมารับแล้วนะครับ อัดคลิปสักหน่อยหนึ่งนะฮะ ก็คือนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าใส่แม็กนะครับ ใส่แม็กแล้วก็โหลดนะครับ หน้า1หลัง2นะครับ จะเป็นแม็กเวลตัวนี้นะฮะ นี่ครับ หน้า1หลัง2ก็จากความสูงประมาณนี้ นี่ครับ หน้า1หลัง2ความสูงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ใกล้เคียงกับตัวเตี้ยนะครับ บางคนเป็นชอบสายซิ่งนะครับ ยีราฟแคระเนาะ เราไปดูด้านหลังครับ ลืมบอกครับ ตัวนี้เป็นมือ เกรดตัว Z เนี่ยจะเป็นมือจับแบบโครเมียมนะครับอันนี้ครับ โครเมียม แล้วก็มีแถมคิ้วกันสาดไปให้นะครับ ด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ครับ ไฟท้าย LED นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีกันชนท้ายให้นะครับ มีกล้องมองหลังนะครับ พร้อมมือจับแบบโครเมียมนะครับ เกรด Z ก็คือจะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับอยู่ ครับ เกรด Z ของเรา โอเคครับ เดี๋ยวไปดูภายในนะฮะ ดูด้านหลังกันก่อน นี่เลยครับ เป็นวัสดุหนังนะครับ เป็นหนังพรีเมียมเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยครับ มีผ้ายางปูพื้นมาให้ แล้วก็เป็นเบาะหนังแบบคูลแม็กนะครับ เบาะแบบคูลแม็กนะ เบาะกันความร้อนนะครับโดนแอร์แป๊บเดียวก็เย็นแล้วนะครับ แถมยังมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะเกรดนี้นะครับ4ประตูยกสูงรุ่น Z นะครับ แถมปลั๊กเสียบ USB แบบ รู้สึกจะเป็น 2.1A นะครับ 5 วัตต์ 2.1A นะฮะ แล้วจะเป็นช่องเก็บสัมภาระ1ช่องนะครับ ไว้เสียบโทรศัพท์ข้างล่างได้นะครับ ก็จะเป็นปรับตรงนี้นะครับ ปรับ ความแรงแอร์นะครับ ปรับได้นะครับผม ก็อันนี้เลื่อนซ้ายขวาได้นะครับ นี่ครับ บางคนบอก4ประตูว่าจะเก็บของจะเก็บได้หรือเปล่ากลัวเบาะขาดไม่ต้องกลัวครับ กลัวเบาะขาด นี่เลยครับ มันจะมีแบบนี้ให้อยู่นะครับ ไว้ดึงแล้วก็พับขึ้น สามารถพับขึ้นได้เลย แบบนี้นะฮะ พับขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับ วางของได้นะครับ แล้วก็มีช่องเก็บสัมภาระอีก1ช่องในนี้นะครับ พับขึ้นได้ทั้ง2เบาะนะ โอเคมาดูด้านหน้าฮะ ด้านหน้าครับ นี่เลยครับ วัสดุหนังนะครับ สวิตช์ควบคุมกระจกนะครับ แล้วก็มีกระจกพับกระจก แบบพับกับแบบเปิดไม่พับนะครับแล้วก็ตัว เรียกว่าอะไร ตัวปรับกระจกมองข้างนะครับหมุนซ้ายหมุนขวาตัวนี้จะเป็นคันโยกนะครับหมุนซ้าย หมุนขวานะครับมีจะเป็นเลื่อนแบบคันโยกแบบนี้นะครับซ้าย ซ้ายขวานะขึ้นลงนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ นี่ครับอันนี้ผมชอบมากเลยครับเป็นแบบพิเศษเลยนะ เนี่ยคือรถทุกคันอ่ะผมบอกเลยว่าต้องมีนะครับเนี่ย แบบเนี้ยมีประโยชน์มากครับเวลาคนหิวน้ำเนี่ยแถมยังโดนแอร์เนี่ยเหมือนว่าแช่เย็นได้เลยนะครับตรงนี้เลยนะครับเปิดแอร์แรงๆปุ๊บโอ้โหเย็นแน่นอน น้ำแข็งละลายช้านะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ อาจจะเป็นตัวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาไว้เวลาแบบถ้ารถติดหล่มหรืออะไรอย่างเงี้ยเราปิดเราเปิดเราปิดโหมดเนี้ยแล้วรถมันก็จะมีพละกำลังมากขึ้นนะครับแล้วก็ จะมีตัวปรับระดับไฟหน้าตัวนี้นะครับ ปรับไปถึง4ระดับนะครับ0ถึง4ในกรุงเทพแนะนำให้ปรับแค่1ถึง2นะครับถ้า0อาจจะแทงตาชาวบ้านนะ <laughs> โอเค ก็ที่เปิดฝาถังน้ำมันแล้วก็ที่เปิดหน้าฝากระโปรงรถนะครับแล้วก็จะมีตัว ล็อกเทคตัวนี้นะครับที่แถมไปให้ล็อกเทคตัดสตาร์ทนะครับ เฉพาะที่นครหลวงเท่านั้นนะครับตัวนี้นะที่แถมให้ฟรีนะครับลูกค้า ตัวนี้มูลค่าประมาณน่าจะรู้สึกน่าจะประมาณ 4,000 ได้นะครับตัวนี้นะ ล็อกเทคตัดสตาร์ทเลยนะครับเดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูนะ โอเค โอเคแล้วมาต่อกันที่พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แล้วก็จะมี cruise control ด้านฝั่งนี้นะครับ เอาไว้ปรับระดับตั้งค่าความเร็วได้แล้วก็ตั้งค่าหน้าจอ MID ตรงนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับ ไม่ค่อยโฟกัสเนาะประมาณนี้นะครับ หัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับใสๆเนาะ สวยครับตัวนี้บอกเลยว่าซื้อตัวนี้คุ้มมากครับเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยครับตัวนี้ ขายดียิ่งกว่าตัวเริ่มนะครับนี่ตัวปรับทิศทางแอร์นะครับปรับระดับพัดลม ก็ระดับความเย็นนะครับ หน้าจอนะครับหน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอแบบ7 นิ้วนะฮะ7 นิ้วเนาะ ไม่สิ9 นิ้วสิหน้าจอแบบ9 นิ้วนะฮะ โฉม2023นะครับก็จะมีป้ายอย่างนี้มาให้ครับ Isuzu Excellency Club นะครับ ถ้าเป็น2023ก็จะมีแล้วตัว2022ยังไม่มีป้ายนี้มาให้นะ แล้วก็จะมีแถมกล้องหน้ารถไปให้ครับผม ประมาณนี้เลยครับ ช่องเก็บสัมภาระ2ช่องนะครับ นี่เลย ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ อยากจะ รับรายละเอียดหรือว่าสอบถามข้อมูลรายละเอียดเรื่องการออกรถดาวน์รถเท่าไหร่หรืออาชีพอะไรออกได้ไม่ได้เดี๋ยวคุยกับเซลล์เอ็มได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์อะไรไว้ให้ ใต้คลิปนะครับให้ติดต่อนะครับ เป็นลิงก์ Line นะ นี่ครับแล้วก็ตัวกุญแจจะเป็นตัวนี้นะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองล็อกเทคกัน ที่แถมไม่ให้นะครับ เวลาล็อกนะครับ ให้ล็อกแบบนี้ฮะ มันจะมีก้านบีบตรงนี้ครับ บีบเข้ามาโป๊ะหนึ่งทีครับ ดูนะครับ สตาร์ทไม่ติดครับ นี่ครับ ไม่ติดครับ แต่หน้าจอติดครับ สตาร์ทไม่ติดครับผม เวลาคลายทำยังไง เวลาคลายนะครับ หมุนหนึ่งช่องนะครับ สองช่องนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ทุกครั้งนะครับ ต้องดูที่เกียร์ด้วยนะครับ ว่าเกียร์อยู่สภาพเป็นเกียร์ว่างหรือเปล่านะ กลับสตาร์ทดู เรียบร้อยครับ ติดเรียบร้อยครับผม นี่ถือว่ามีประโยชน์ครับสำหรับคนไปต่างจังหวัดจอดที่เปลี่ยวๆนะครับ มีประโยชน์มากนะครับ หน้าจอ MD นี้ผมก็ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วว่าน้ำมันเท่านี้วิ่งได้160 กิโลเมตรนะครับ นี่ครับตัวหน้าจอ กดเข้าไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อบลูทูธได้ Android Auto ก็ต่อได้นะครับ Apple CarPlay ก็ต่อได้บลูทูธต่อได้ครับ ต่อไวเลสสำหรับ Android ได้ด้วยนะครับ ไปสะท้อนหน้าจอได้นะครับ ตัวนี้ นี่ครับแถมมีลำโพงข้างบนอีก2ตัว ครับ ไฟนะครับ ไฟเก๋งนะครับ แล้วก็ไฟฝั่งข้างหน้านะครับ ตัว ม่านบังแดดนะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูกัน นี่ครับ ก็จะมีไฟให้แบบนี้ครับ ม่านบังแดด สวยครับ โอเค ครับ <coughs> ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ Isuzu เซลล์เอ็ม นะครับของผมนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 064-225-9997 เซลล์เอ็ม เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ นี้เลยครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ผมขอกราบลาสวัสดีก่อนนะครับ สวัสดีครับวันหลังเจอกันใหม่นะครับ เป็นรุ่นไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับ